สวัสดีคุณ FC ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ เดี๋ยวมาดูเขาทำอะไรกันเนาะเนาะ อ๋อถอนต้นมันนะคะ ถอนต้นมันนะคะ
นี่แหละตีกัดทั้งพี่เด้อ ยังไม่สุดได้เจ้า
มาญา มาสิถอนน้ำนี่มาจับให้ดู จับกล้องให้ เดี๋ยวคอยสิซอยเพิ่นถอน
เล่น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  ลองไว้
ไปปลูกไหม
อ้าวหนู
อะไรมันก็จะมีหมอง
เอาย่าเอาย่าถอนมาตรงนี้เลยเนี่ยหนูจะไปถอนต่อย่าโอ้ย่าพาก็ช่วยถอนแล้วนะคะ คุณ FC นี่นะคะ <laughs> อ้าวย่าพาสู้สู้ย่าพาสู้สู้ <laughs> นี่นะคะย่าพาเอาย่าพาก็ถอนไป ถอนไปให้ได้แถวนึงนะคุณย่าพาเดี๋ยวหนูก็จะช่วยถอนนะคะ คุณ FC
แม่ไม่ต้องทำถ่ายคลิปไปเลย
อ๋อ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวป้าออนจะไปช่วยถอนนะคะ
เล่นเล่น ตีกลับตีกลับ ป้าอ่อน โอ้ยป้าอ่อนที่เอาเลยได้ป่านนี้พี่น้อง โอ้ยป้าอ่อนก็เก่งเด้อป้าอ่อนจ้าป้าอ่อนเก่งเก่งป้าอ่อน โอ้ยดำนาแห่งเก่งเนาะป้าอ่อนเนาะ
งากับบ่เคยหรอกวะ
เอาเจ้าเขาป้าอ่อนเจ้าเขาเอาผ้ามัดคักๆขาขม่านะ
แม่นอยู่
ขามัดเอวนะมัดดีๆ
อืม
โอ้ย
จ้าสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ มาหายาพานนะเพื่อนำสิ่งนี้มาให้
อืม
จ้า ตากล้องอยู่ตัวนี้ยาพาโอ้ยาพา
อืม
เอาบอกกระดุกกระดิกเลย
จ้า
ยาพาเจ้าคือเป็นตากล้อง โอ้โห
<laughs> จับให้ป้าอ่อน
ว้าว
ป้าอ่อนอยากลุก
เอาเล่นเล่นเล่น
โอ้
อ้วน
เล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวดูตา
เห็นอยู่บ่
ผู้ใดเล่นก็ได้เฮ็ดหลายเด้อ
กล้อง ผู้สูงวัย ตากล้องจำเป็น
จำเป็นโอ้
โอ้
จำเป็นจำเป็นเดี๋ยวพ่อสิใจ
คือจะได้ยายเอ้ย
อาคือเด้อ
บ่ <laughs> โอ้ย
เช็ดน้ำมาเลยเด้อตากล้องแต่ก็เช็ดน้ำหมากเลย
โอ้ตากล้องเช็ดน้ำหมากเด้อว่าซั่นโอ้ย
หนึ่งลูกสาวแอบแซวนะ
โอ
เซ็ตน้ำหมากกันได้ตากล้องวะนะให้เซลกับเซล
้วันนี้ไปเป็นวันเสาร์เนาะ
อืม
พอดีซิโลเฮดเจ้าน่ะจะไปหาเมื่อเช้านี่น่ะ
โอ้ยยากก็บ่เคยดอก เออ
ครั้งแรกเลยเนาะ
ครั้งแรกครั้งแรก
ครั้งแรกบอก
อืม
คนคือได้เห็นถอนเนาะ
เพิ่นจะเพิ่นว่าบ่ถอนมันสิได้มองตั้งเฮือนบ่เพิ่นว่า
อืม
สร้างบ้าน
จ้าคือใส่เราบ่เห็นฮอดลูก ฮอดอีหยังดอก
อาเสียสายบ่เห็นฮอดลูกบ่นี้
จังไดยาย แต่ละปลาอ่อนน่ะเด้เด้
โอ้ฮันเดแพ้มัดแอวน่ะเด้ลูกสาวเจ้า
อืม อืม
ไปยายติง เออทายเอาปะวะทายเอา
โอ้โห คุณเอง
กะทายน้ำ
ยาพา
ทายน้ำ
เอาอันนี้มาฝากเจ้า ใส่คุณเหน่งซ้อมไว้นะคะในอนาคต
เอ๊ะ มาขอทายให้
อืม
มา
เพราะว่าจะต้อง
ปลาอ่อนมาแล้วเออเอาน้ำยาอันนี้
มาไม่ดี
คุณย่าสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนทุกคนเด้อสวัสดีทุกคนทุกคนค่ะ
จ้าจ้าโอ้ยบัดนี้ จ้าอ้าวทุกคนเจอกันเนาะ
ยากก็บ่เคยเนาะ
ยาอาชีเอายังมาให้ยาพาเนาะ
เอาอันนี้มาฝาก
มีแนวฝากพร้อม
เอาอันนี้มาฝากย่าพา
อหยังเนาะโอ้ยขอบคุณค่ะ
ปู มามา
คุณย่าอาชีก็ได้มาถึงแล้วนะคะ
กูกินหมาก
มีมาก
ได้อะไรมาฝาก
นะคะ FC ป้าแม่คง
คุณย่าพานะคะ
ของแซ่บย่าพา
มาเราซื้อมาฝาก
แม่คงจีอยู่ศรีสะเกษ เพิ่นเริ่มคิดเห็นแล้วนะเพิ่นละโอ้ยอันฝากมาให้ ฝากมาเฮอเจ้า อันนี้
ผู้เขี้ยวเหรอคะ
ฮะ
ผู้
จ้า
เจ้ากับหมาก
ผู้เกล
ผู้กระหมาก
เอามาฝาก้
โอ ยย่าพาเพิ่นได้ของโปกแล้ว
หลายซื้ออยู่ตลาดสกลฮันอันนี้นะ
ได้ของโปรดเพิ่นแล้วเพิ่นน่ะย่า
เก็บมาแต่บ้าน
เออ ของโปรดเพิ่นน่ะย่า
แต่บ้านผู้
เพิ่นน่ะหมากอยู่ไหน
เนี่ยของหมักเนาะ
ของมาก
ของหมาก
เอามาต้อนแมนจ้ะ
อืม
ยังอึด
แพงกับแพง แมนแพงเนาะ
แพงอีหลีหมา
แมนมากพวกมันแพงผู้นะผู้
ผู้นะคือ เด้ลองเบิ่งอยู่ล่ะเดี๋ยวล่ะโอ้ยอย่าไปซนเจ้าน้ำเพิ่นเด้
มัน
เจ้าน้ำไผล่ะ
วางเจ้าก็วางลง
เปิดเบิ่งอยู่หมา
จ้ะ
โอ้ยหมากกินบาดนี้สร้างพระเจ้าซื้อมาให้อยู่
หักเลยมันบ่ย่า
เออข้ากันเนาะ
ของโปรดของมันมากเพิ่น
แพงเหมือนได้หน่วยละ6-7
อืม
บาท
เพิ่นดีใจหลาย
หลายร้อยอยู่ ซื้อบ่คะหรือว่า
จะเพิ่นอันเอาซื้ออยู่ตลาดอันสกลฮะนั่นจะมีอันนั้นคุณแม่คนคิดเพิ่น
บ่แม่นหน่วยละ6-7 บาท
คุณแม่คนคิด
ป้าซื้อแน่ว่าไปป้ายาผ้าคนน่ะ FC ลุงพลป้าแตนอะไร ไอ้ซื้อมาแต่บ้านอันยายนะคะยายน้อมก็ค่อยไปของเจ้านั่นล่ะ
เริ่มแล้วลุงขับรถไถแล้ว
ทางผู้เราบักใหญ่
กำลังเคลียร์ ถอนต้นมันออกแล้วก็ลุงก็จะ ปรับพื้นที่นะคะ
ปรับพื้นที่
ให้สม่ำเสมอกันนะคะ
ปรับพื้นที่นี่นะพอดีอันนั้นบ่
ปรับพื้นที่ให้สม่ำเสมอกันนะคุณย่าแล้วทีนี้เรา
อ๋อสวัสดีจ้าคอยจำเจ้าบ่ได้
จ้าสวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะโอ้ยคิดถึงเด้อ
คอยจำเจ้าบ่ได้เจ้าใส่หมวกพี่น้อยคือกันนั่นแหละโอ้ยนั่นแหละคอยแล้วหดอุ้ยจำบ่ได้อีหลีใส่หมวกก็ช่วยตัวเลย
คิดถึงคิดถึงคิดถึงโอ้ ย ก็เคยทำงานด้วยกันด้วยไงน้องเขาก็อยู่โรงงานเดียวกันเนี่ยเออ
จ้า ทำงานที่โรงงานจ้า จ้า โอ้ยจำกันไม่ได้ใส่หมวก
ค่ะ โอ้ย
จ้าทำงานโรงงาน
ขนลุกเลย
นั่นแหละ
ค่ะอยู่โรงงานที่นั่นแหละที่สมุทรปราการนั่นแหละ
จ้าฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะถ้าได้มาอยู่นี้อนาคต
ค่ะเช่นกันเช่นกันเช่นกันค่ะถ้อยทีถ้อยอาศัยกันใส่กันเราไม่ทิ้งกันอยู่แล้วเออ
จ้า ป้าออนมากเลยนะคะ
สู้มาด้วยกันแล้วเนาะเออ
จ้านั่นแหละเนาะป้าออนก็สู้ๆจ้า
เราอยู่เคียงข้างความยุติธรรมมาตลอดแล้วเราก็ต้อง สู้กันต่อไป
เนาะป้าออนนะสู้
จ้าไม่ทิ้งกัน เนาะ ค่ะ
สู้จนกว่าเห็นความยุติธรรมเนาะบนโลกใบนี้
คุณย่าหนูนะดีใจมากเลยคุณย่ามาบ่อยๆนะคุณย่าหนูดีใจมากๆเลยค่ะ
สองครั้งแล้ว
มา
อันนี้ได้ละดิล่ะ
เอาเบิ่ง
โอ้ย
อ้าวเห็ดอยู่ไสมันได้เห็นเห็ดอีกแล้ว
อันเฮ็ดบางเยี่ยมก็อ้อหลายเนาะบัดนี้เนาะ
โอ้เห็นเห็ดอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง
ไปดูแอบดูหัวโพนั่นเรา
เห็นเห็ดอีกแล้วนะคะเดี๋ยวไปดูนะคะเดี๋ยวไปดูนะคะคุณ FC
ไปดูหัวโพนี่ดีกว่าเราเพื่อจะเห็น
ถ้าไม่เห็นแล้วมีความรู้สึกว่ายังไงน้องปาน
มันเป็นยังไงก็ภูมิใจกับลุงพลนะที่มีวันนี้เนาะ
ค่ะ
ที่จากชีวิตหน้ามือเป็นหลังมืออย่างนี้นะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ดีใจด้วยเพราะว่าลุงพลก็ทำดีมาตลอดอย่างนี้นะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็เนาะเชื่อมั่นในตัวลุงพลนะว่าลุงคือผู้บริสุทธิ์นะคะยังไงก็เชื่อมั่นในตรงนี้นะคะอย่างสปานก็เป็นชาวกกอกนะก็
ค่ะ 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 ค่ะ
รู้จักลุงพลก็มานานพอสมควรตั้งแต่สมัยทำงานแล้วก็มาเป็นเขยที่กกอกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เนาะชีวิตลุงพลก็ลำบากมาเยอะนะคะก็อยากให้ต่อจากนี้ก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา
ค่ะ ค่ะ
ในชีวิตลุงพลเริ่มต้นใหม่กับครอบครัวที่ดีเนาะป้าออนเนาะ
ค่ะค่ะค่ะ
มันสงสารครอบครัวเขานะโดนสารพัดสารเพเนาะ
ค่ะ
พูดถึงก็มาถึงจุดนี้ก็ดีใจกับลุงพลนะคะต่อจากนี้ก็ขอให้
ค่ะ
ชีวิตเขารุ่งเรืองต่อไปนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะสาธุสาธุค่ะขอบคุณค่ะคุณน้องป่านนะคะเนี่ยนะคะ
ภายภาคหน้าเนาะป้าออนเนาะ สาธุนะคะ จ้านั่นแหละ
รู้จักกันนะคะกับลุงพลป้าแตนแล้วก็ป้าออนพี่สาวลุงพลนะคะแต่ก่อนก็เคยทำงานอยู่ที่เดียวกันนะคะนี่นะคะ
จ้า จ้า ค่ะ
ก็ขอบคุณนะคะคุณน้องป่านนะคะที่ไม่ทิ้งลุงทิ้งป้านะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ไม่ทิ้งค่ะขนาดลุงป้ายังไม่ทิ้งเราเลยนะ
ค่ะ
ขนาดลุงป้าลำบากยังอยากยูทูบมาทำอะไรเนี่ยแต่ก่อนก็อยากให้ทำเนาะอยากให้มีรายได้เลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัวอย่างนี้นะ
ค่ะ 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 ค่ะค่ะ
ลุงป้าจะบอกเสมอทำคลิปวันละ 2-3 คลิปก็ยังดีดีกว่าไม่ทำ
ค่ะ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 
อย่างนี้นะ นั่นแหละเพราะคนก็อยากให้เรามีรายได้
นี่นะคะ ค่ะ อย่าลืมเด้อ คันแม่นคือจังอัน เพิ่นเฮ็ดอีหยังเรียบร้อยแล้วแถวๆนี้คือจังมันอันนั้นแล้วกะ อย่าลืมเด้อมาอยู่เด้อมาอยู่นำกัน
อยู่อนาคตอาจจะมาอยู่
จ้า จ้า
จ้าอาจจะมาหาเช่าห้องถ้ามี
ค่ะ ยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับ
จ้านี่แหละ